แมวไม่เคยลังเลเวลาจะกระโดดขึ้นโต๊ะ ไม่เคยขอโทษเวลาจะเดินเหยียบแป้นพิมพ์ของคุณ และแน่นอน ไม่เคยขออนุญาตถ้าจะเลือกนอนตรงกลางเตียงค่ะ นี่คือ อี พี หก Your Cat Knows How to Assert Itself จากซีรีส์เมื่อแมวที่บ้านคุณผันตัวเองมาเป็นไลฟ์โค้ชที่เราเล่าต่อจากหนังสือ How to Live Like Your Cat โดย สเตฟาน การ์เนีย แมวไม่เคยกลัวการตั้งขอบเขตค่ะ ถ้าไม่อยากให้จับมันจะเดินหนีหรือฟ่อเตือนทันที ถ้าอยากอยู่คนเดียวมันจะเดินไปหามุมโปรดโดยไม่ต้องอธิบายอะไร แมวไม่เคยฝืนใจตัวเองเพื่อเอาใจใคร และมันก็ไม่รู้สึกผิดเลย ถ้าจะบอกว่าพอแล้ว ในโลกของคน การกล้าปฏิเสธมักถูกมองว่าเย็นชา แต่ในโลกของแมว การรู้จักปฏิเสธคือการรักตัวเองแบบไม่ต้องขอโทษ การเย่เขียนไว้ชัดเจนว่า แมวไม่ทำในสิ่งที่ขัดกับตัวตน และไม่ขอโทษถ้าเลือกจะไม่ทำสิ่งนั้น ฟังดูแรงใช่ไหมคะ แต่จริงๆ แล้วมันคือพลังของคนที่ชัดเจน ไม่ใช่คนแข็งกร้าว แต่คือคนที่รู้ว่าอะไรใช่สำหรับตัวเอง และอะไรที่ไม่จำเป็นต้องฝืนอีกต่อไป เคยไหมคะ เรียกชื่อแมวแล้วมันไม่แม้แต่จะหันมามอง ซื้อของเล่นใหม่ให้ แต่มันกลับเลือกเล่นกล่องกระดาษ นั่นแหละค่ะ การ assert ตัวเองแบบแมวแมว รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร และเลือกแบบไม่ลังเล แล้วเราล่ะ เรากล้าบอกไหมว่า ขอโทษค่ะ วันนี้ฉันไม่สะดวก กล้าถอยออกจากความสัมพันธ์ที่ทำให้เราเหนื่อยใจ หรือกล้ายืนหยัดในสิ่งที่เราเชื่อ โดยไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจเสมอไป เพราะการยืนยันจุดยืนไม่ใช่เรื่องหยาบคายนะคะ แต่มันคือการเคารพตัวเอง และไม่เปิดพื้นที่ให้ใครเข้ามาล้ำเส้นใจเรา อยากชวนคุณฝึกตั้งขอบเขตเล็กๆ แบบแมวดูกันค่ะ ถ้ารู้สึกเหนื่อยแล้ว อย่าผืนทำต่อ แค่บอกกับตัวเองว่า วันนี้พอแค่นี้ก่อนได้ ถ้าไม่ชอบอะไร ลองพูดออกไปตรงๆ อย่างสุภาพว่า ขอไม่ร่วมดีกว่าค่ะ เวลามีใครขอให้ช่วย เว้นจังหวะสักนิด คิดให้ดีก่อนตอบ ไม่จำเป็นต้องรีบรับปากทุกครั้ง หรือจะลองเขียนสิ่งที่คุณไม่โอเคลงสมุดไว้ แล้วค่อยๆ ฝึกปฏิเสธทีละเรื่องแบบไม่รู้สึกผิด เพราะเหมือนที่แมวไม่เคยฝืนตัวเอง ให้เล่นกับใครที่มันไม่ไว้ใจ เราก็ไม่จำเป็นต้องฝืนใจตัวเอง เพื่อทำให้ใครบางคนพอใจเสมอไปค่ะ เพราะในที่สุด คนที่กล้าตั้งขอบเขต คือคนที่รักและเคารพตัวเอง คนที่กล้าปฏิเสธ คือคนที่กล้ารักษาความสบายใจของตัวเองเอาไว้ และคนที่กล้าบอกว่าไม่ได้อย่างมั่นใจ ก็คือคนเดียวกับที่สามารถพูดว่า ใช่ ให้กับสิ่งที่ใช่จริง ๆ ได้โดยไม่ลังเล ถ้า อี พี นี้ทำให้คุณอยากเริ่มพูดคำว่า ไม่ กับบางเรื่องแบบไม่รู้สึกผิด คอมเมนต์ไว้เลยค่ะ ว่าวันนี้ฉันกล้าตั้งขอบเขตแบบแมว และอย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนที่เป็นคนเกรงใจโลก จนลืมดูแลใจตัวเองด้วยนะคะ เพราะบางทีการดูแลใจเราเองอาจเริ่มจากแค่คำสั้นๆคำเดียว แล้วกดติดตามช่องไว้เลยค่ะ เพราะตอนหน้าเราจะเล่าให้ฟังว่า แมวเองก็มีสติปัญญาแบบเงียบๆ ที่เราอาจมองข้ามได้เสมอ แล้วเจอกันใน อี พี เจ็ด นะคะ บ๊ายบายค่ะ